ของเหรอของ drop เหรอเดี๋ยวไปเก็บของ drop แป๊บนึงนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร อุ้ย300นัดเฉยมาเว้ยมาเว้ย บอกเลยไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวเดี๋ยวก็ตายครับเรียบร้อยโอ้โห300นัดในเกมนี้โคตรแรง อย่า <laughs> เฮ้ย จะเอาปะล่ะเรามี Gatling นะเว้ย แล้วไงโอ้โห มัมมี่แบบฮีโร่เอาไม่อยู่อะครับ แตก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  <laughs> โยโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม BulletAngel ครับวันนี้เรามาเล่นโหมดมัมมี่กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนเข้าไปเล่นนะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือให้ทุกคนนะครับไปรับกิจกรรมผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับมันจะมีปืน M4 แจกพรุ่งนี้นะครับวันที่2นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่เกมมันเปิดด้วยนะครับผมก็เลยรับ 5,000 point ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมารับกันนะครับตรงนี้แล้วก็วันที่7ก็มีชุดแฟชั่นสุดเท่นะครับแจกนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับกิจกรรมมันค่อนข้างดีนะครับแล้วมันแบบได้ถาวรด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ มี quest หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น quest มือใหม่นะครับเช่น quest พวกนี้นะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับเล่นแล้วอย่าลืมรับนะครับเราจะได้ของดีๆนะครับไม่ต้องเติมก็น่าจะเล่นได้นะครับเกมนี้นะ แล้วก็มีรางวัลสำหรับ level up ด้วยนะครับใครที่ขยันเล่นนะครับก็อย่าลืมมารับตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็สำรวจผมสำรวจมาปานกลางนะครับอาจจะไม่ได้สำรวจแบบละเอียดมากครับแต่ว่าก็ พยายามสำรวจมาเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็มี Creator Project ด้วยครับอันนี้ผมน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะกิจกรรมไม่สุ่มมั้งนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าสุ่มได้ถาวรเลยนะครับน่าสนใจอยู่นะครับใครที่สนใจก็ มากดสุ่มได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเติมนะครับ แล้วก็มาดูอัตราการแลกเปลี่ยนเติมเงินครับเติม 0.99 ดอลนะครับก็จะได้100เพชรนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามัน น่าจะ30 บาทปะโดยประมาณนะครับเพราะ1ดอลมันเท่ากับ30กว่าบาทนะครับโอเค 0.99 ดอลนี้ก็ประมาณ30กว่าบาทละมั้งนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่อยู่ราวๆนี้แหละครับแล้วก็ประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็ใครที่อยาก add ผมมานะครับสามารถ add ผมมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ชื่อกังฟูนะจ๊ะนะครับใครไม่รู้เอาชื่อกังฟูไปตั้งนะผมตั้งไม่ได้เลยนะครับก็ต้องใช้ชื่อกังฟูนะจ๊ะไปก่อนนะครับ add มาได้นะครับผมรับทุกคนนะ ใช่ปะอันนี้คือให้ add ใช่ไหมอันนี้ผมคิดถูกใช่ไหม เลข UID 3651111นะฮะตามนี้เลยนะครับ ใครนะครับ ก็ยังไงนะครับผมจะไปเล่นมัมมี่ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ไปเจอในตัวเกมนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผมก็เลือกเป็นด่านโกดังอาวุธอเดนมาเล่นนะครับก็ไม่รู้มันเลือกได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า คอนเทนต์นี้มันฮากว่านี้นะครับก็คือมีเสียงเด็กเกรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ
ไม่อยากเป็นคน
ฮัลโหลฮัลโหล
อยากเป็น
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เป็นตอนนี้
ไปดัมมี่ปะเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นบนมัมมี่นะเดี๋ยวจะไล่ตบคนก่อนนะกันนะฮะ <laughs> แล้วมีเสียงเด็กด้วยนะครับบอกเลยว่าบันเทิงมากๆนะครับเพราะว่าเด็กยังเล่นเยอะอยู่ ปุ๊บป้าบป้าบหมดแก๊งหมดดงหมดดงฮะ ส่วนใหญ่ก็เหมือนในคอมเลยนะครับมันบังคับได้เหมือนในคอมเลยนะ ผมแบบ เหมือนในคอมเลยอะถอดแบบมาจากในคอมเป๊ะๆเลยนะครับเกมเนี้ย นะครับแต่ขออนุญาตวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้ ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อน รีบๆมาเล่นนะครับผมก็ผมว่ามันมันดีนะ เพราะว่าก่อนที่กับเกมมันจะไม่สมดุลเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตในเกมมันจะปรับแบบ pay to win หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่อยากให้เอ้าเฮียแตกเลย ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคก็แบบนี้แหละครับ เกมแบบเพิ่งเปิดใหม่ก็เป็นอะไรที่เบสิกสุดๆแล้วนะฮะ แตกแล้วเว้ย เอาเว้ย กดแท็บดูยังไงวะเนี่ย ดูยังไงว่าคนเหลือกี่คนวะ มุมบนนะโอเคมุมบนนะฮะมันมีมุมบนบอกอยู่เนาะ ไปครับไปครับล่ามัมมี่ไอ้ล่าคนเทศกาลล่าคนนะจังหวะนี้ ไป ในท่อไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมฮิตเล่นบนท่อวะ มัมมี่ชนะแล้วครับทุกคน มาฮะมาฮะมาฮะต่อเลยครับต่อเนื่องครับ ชึบเดี๋ยว ปึ๊บแต่ว่าถ้าเป็นนี่มันเหมือนแบบไม่บอกด้วยมั้งเป็นก็คือเป็นเลยปะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะไม่แจ้งเตือนผมด้วยนะครับ เป็นมะเนี่ย เฮ้ยตกใจหมดเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมีฮีโร่มาแล้วมาดิมาดิโอ้ย เจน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 โอ้ยมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ <laughs> ยิงแล้วท่าสตันโคตรฮาเลยทุกคน <laughs> ไม่รอดว่ะเฮ้ยเราเลือกเป็นได้ด้วยนะครับผมเป็นในอ้วนแล้วกัน สองปึ๊บ โอ้มือมันเริ่มเทิมเลยฮะไปครับไปครับ ตัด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 เอ้ย โอ้ยผมแตกชิบหายแล้ว ทำไมตัวมันอ้วนแล้วมันบางจังวะ เป็นฟาโรห์ดีกว่านะฮะ มาไปเลยไปเลย ชึบชึบ แล้วเต้นขอเต้นหน่อยดิผมอยากลองเต้นดูแหละระบบเกมมันเต้นเหมือนในคอมไหมถ้าเต้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยโคตรฮาโคตรฮาถ้าเต้นโคตรได้แตกแตก ชึบชึบ ชึบ เฮ้ยคนนี้เขาแปลงร่างเป็นมนุษย์ฮีโร่แล้วนะครับ ไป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  อุ้ยมาตบทีเดียวตายเลยวะ มาดิครับ มาดิครับ ทีหนึ่งแล้วยังไงต่อ ยังไงดี ยังไงดีอุ้ยเพื่อนตบไปสองทีแล้วครับ สวยสวยสวยครับผมโอ้มัมมี่น่ารักมากเลยในเกมเนี้ยแบบดูแบบตะมุตะมิมากๆเลยครับ โอเค อย่างนี้ค่อยรู้เรื่องขึ้นมาหน่อย ดูคนอื่นดูคนอื่น เอาหมดแล้วเหรอวะ ใครเอามาต่อครับ ชึบชึบ ผมก็เล่นในคอมนะครับเพราะว่าถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันเล่นง่ายสะดวกสบายนะครับจริงๆจะเล่นในโทรศัพท์นะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะสะท้อนภาพจากโทรศัพท์ขึ้นคอมยังไงนะครับก็เลยมาอัดในคอมแม่งเลยนะครับ เอ๊ะ ฮะมันนับถอยหลังแล้วครับ เป็นเมาส์มันเร็วจังวะ
Mummy hero detected.
เฮ้ยข้างบนหัวผมปะ ข้างบนหัวผมมีเปล่า มีเปล่าไม่มีนะครับเฮ้ยมันคืออะไรอะ ของเหรอของ drop เหรอเดี๋ยวไปเก็บของ drop แป๊บนึงนะครับ มันลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร อุ้ย300 นัดเฉย มาเว้ยมาเว้ย บอกเลยไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวเดี๋ยวก็ตายครับเรียบร้อยโอ้โห300 นัดในเกมนี้โคตรแรง <laughs> เอาแล้วชิบหายกระสุนหมดแล้วเหรอ เอาแล้วครับชิบหายแล้วครับ เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคเริ่มมาก่อน อุ้ย ยา <laughs> มันเป็นปืน airdrop มั้งเนี่ยนะครับโคตรแรงเลยนะเฮ้ย จะเอาปะล่ะเรามี Gatling นะเว้ยเออ แล้วไงโอ้โห มัมมี่แบบฮีโร่เอาไม่อยู่อะครับ แตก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 ครับครับโอเค ตอนนี้ขอหนีนิดนึงอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าหัวนะครับเข้าหัวนะครับนี่เข้าหัวนะครับ มันเปิด area มันเปิด area โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่รอดว่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้มาแล้วกันนะครับผมยังไม่เล่นตัวนี้เลยเนาะ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะใช้กระโจนเหรอ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มกระโจนเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นตบแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลองหน่อยดิ อ๋อเป็นไฟเหรอวะ อันนี้คืออะไรอะ หุย หุยโคตรเฟี้ยว ในท่อมีเปล่าในท่อไม่มีหรอ สงสัยในโทรศัพท์เนี่ยเขาไม่ชอบเล่นบนท่อนะ เขาชอบเล่นข้างล่างกันหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ถ้าเขาไม่เล่นบนท่อกันอย่างนี้ผมเอาสามเลยนะมายิงบนท่อได้สบายๆแล้วเนี่ย สวยครับผม โอ้แล้ว มาเลยครับต่อเนื่องครับต่อเนื่อง โอเคผมขอเปลี่ยนไปเล่นบนท่อแล้วกันนะครับ สำรวจแบบหลายๆที่นะครับ มา ชึบ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอ๊ยโอ๊ย ตก ฮึบ ไปไปเพื่อนไป เป็นปะเนี่ย โอเคปลอดภัยครับปลอดภัย
Hero detected.
แต่มันรู้สึกว่ามันกดตัว G แลกปืนไม่ได้ใช่ป่าวะ ต้องรอปืนตกอย่างเดียวครับมันกดตัว G แลกปืนไม่ได้ครับ มีคนเอา300นัดมาด้วยอ่ะ เปิดเสียงคุยกับเขาดีกว่ามา ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม รู้สึกว่าเขาจะไม่คุยกับเรานะฮะ หรือว่าเขาไม่ได้เปิดเสียงก็ไม่รู้ นะครับแต่ว่าตอนนี้เสียงมันนัวมากเลยวะ ตรงนี้มีเปล่า เฮ้ยเสบียงมาแล้ว เก็บปืนก่อนเว้ย เก็บปืนก่อนเว้ย เอากระสุนคุณเต็มแล้วอะแล้วเก็บไงอะอ๋อนี่มันเป็นเสบียงกระสุนนะครับไม่ใช่เสบียงปืนนะครับ โอเค อ๋อมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้กลายเป็นมนุษย์ฮีโร่แล้วฮะ มา รอมาเลย ฟาดฟาดเอ้ยโอ้ยโหเยอะเยอะเยอะ ตายครับตายตายครับตายโอ้โห อุ้ยอุ้ยเออมาดิ ผิวป่ะเออผิวไหมล่ะ เออเออยังไงดียังไงดี1-1แล้วเฮ้ย เออเออชิบโอ้โห แป๊บนึง ปุ๊บโดนไปหนึ่งทีครับสองทีครับ บาคังครับตายครับผมตายครับ มาดิครับ หน้าสะบัดหน้าสะบัดมองไม่ทันมองไม่ทัน เต้นแม่งเลยเต้นแม่งเลย มาดิมาดิหนีไปไหนอะเฮ้ยหนีไปไหนอะเฮ้ย มาดิมาดิเออ ยังไงยังไงโอเคครับเรียบร้อยครับโอ้โห
Human survival.
ฟาเซ่ฟาเซ่โคตรมันนะครับ หมดแล้วโอเคครับหมดแล้วครับผมก็มาเล่นเบื้องต้นให้ดูนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องไปนอนแล้วยังไม่ได้นอนเลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย ใครที่หนึ่งอะครับดูด้วยครับน้องๆผมมาที่หนึ่งอยู่แล้ว